มาถึงช่วง
ทั้งเด็ดทั้งโดน
นะฮะทั้งเด็ดทั้งโดนนะครับวันนี้ไม่มีลูกคู่นะฮะ
อืมค่ะ ไม่เป็นไร
ลูกคู่นี่เพิ่งลงมาจากเขา
ลูกคู่ <laughs> เออ
นะฮะเห็นเขาบอกว่าสภาพนี่ปวดเมื่อยมากนะครับ
นะคะ
ผมเตือนกันแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่บอกผมก่อนเลยนะว่าเขาจะไปภูกระดึง
ว่าจะไปใช่ไหมเออ
เออผมก็บอกว่าเฮ้ยคือถ้ารู้ก่อนหน้านี้จะให้เขาเตรียมตัวนะฮะโดยการที่มีการฝึกร่างกายฟิตร่างกายตอนนี้ก็
อืม ฟิตร่างกายซะหน่อยใช่ไหมจะขึ้นเขาทั้งทีนะคะ
โอดโอใหญ่เลยนะฮะ
<laughs>
แหมจริงๆนะครับการที่จะไปเที่ยวนะฮะโดยเฉพาะ
เออเออต้องระวังต้องระวังนะคะ
เขาอย่างเช่น
อ่า
ที่ต้องมีการเดินมากๆนะครับควรจะฟิตร่างกายก่อนไม่งั้นนี่
อืม อืม
เดี๋ยวจะยาว
ใช่อาจจะกลับมาแล้วร่างกายอาจจะแย่กว่าเดิมแทนที่จะได้ไปแบบว่าไปพักผ่อนไปสบายๆใช่ไหมคะ
นะฮะ อ่าฮะ สบายสบาย นะครับอันนี้ก็เตือนเตือนกันไว้
อ่า ค่ะ
นะมากันที่ข่าวดีกว่าครับ
ด้วยความเป็นห่วง ค่ะช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าแม่ใกล้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์กันแล้วค่ะใครที่ไปเล่นน้ำเนี่ยต้องขอเตือนนิดนึงว่าให้ระวังกันหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของการสาดน้ำแล้วเข้าตา
ระวัง อ๋อ
อ่าโดยล่าสุดค่ะทางจักษุแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก็ออกโรงเตือนประชาชนให้ใช้น้ำสะอาดในการเล่นน้ำสงกรานต์
อืม
รวมทั้งขอให้งดการใช้กระบอกฉีดน้ำแล้วก็อ่า
อ๋อที่มี ความดันความดันสูงอ่า
ใช้ที่มีความดันแรงสูงค่ะแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์เล่นน้ำนี่คือไม่ควรเลยนะ
อืม
เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็หลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับดวงตาค่ะทั้งเยื่อบุตาอักเสบกระจกตาติดเชื้อชี้ค่ะรุนแรงถึงขั้นทำให้ตาบอดได้เลยนะถ้าเล่นแบบไม่ระวังกันแล้วเนี่ย
โอ้โห อันนี้ต้องระวังเลยนะฮะเพราะว่า
เออคนสาดก็เหมือนกันอย่าสาดเขาแรง
ใช่นะฮะ
เบาๆพอค่ะบางคนเข้าตาเอา
เบาๆพอ นะฮะสาดใช้ขันเบาๆนะฮะ
อักเสบเลย อย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ไม่ใช่โยนไป
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ
โยนไปแล้วขันลอยตามไปด้วยโอ้ผมเคยโดนนะฮะ
ขันไปด้วยโอ้ เหรอ
สมัยเด็กๆฮะ
แบบเพลินมันไงมันไง
นั่งนั่งหลังรถกระบะนะ แล้วมีคนสวนรถสวนกันไงเขาก็สาดมาครับเต็มเต็มเลยฮะ
เออ มาเต็มๆเลยขัน โอเคเดี๋ยวไม่เป็นอะไรมาก
ดีนะรถรถไม่เครื่อง <laughs> ไม่งั้นไม่มีมีร่วงแน่ๆเลยนะ
<laughs> เออ เออนะโอเคค่ะ
อ่าพูดถึงสงกรานต์ผมมีเรื่องเกี่ยวกับคนไทยเกี่ยวกับทีมทีมที่คนไทยไปซื้อมา
<laughs> จ้ะ อืม อืม
นั่นคือเลสเตอร์ซิตี้นะฮะอ่าเขาใกล้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะฮะอ่าต้องบอกว่าเหลือเกมอีกห้านัดเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม อ๋อค่ะ โอ้โห
มีโอกาสมากจริงๆเลยนะครับสำหรับทีมนี้โดยทางด้านสื่ออังกฤษอย่างเดอะมิลเลอร์ครับได้ชำแหละห้าเกมที่เหลือนะครับโดยเชื่อว่าจะทิ้งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนครับ
อ่า ค่ะ อืม
ทั้งนี้เกมที่เหลืออยู่ของเลสเตอร์นะฮะได้แก่เปิดบ้านรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็สวอนซีซิตี้ครับ
ค่ะ
ก่อนไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดครับพบกันนี่เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ
อ่า
ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะว่าผลจะเป็นยังไงคือผมเป็นแฟนแมนยูก็มีความเผื่อใจนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ อ๋อนะคะ
และกลับมาพบกับเอเวอร์ตัน ปิดท้ายฤดูกาลด้วยการไปเยือนเชลซีนะครับเขาก็มองว่าเนี่ยห้านัดที่เหลือนะฮะอาจจะงานยากหน่อยเจอเชลซีอะไรเงี้ย
อืม อืม เออนะคะ
ที่เหลือก็น่าจะเบเบคว้าแชมป์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เบเบ้นะคะเออนะ <laughs> เออ
อันนี้ก็ เราก็แหมก็ต้องติดตามถูกต้องครับ
ต้องติดตาม ต้องติดตามลุ้นกันค่ะ เอ่อ ของนินิวค่ะ หลังจากแหมเป็นที่ฮือฮา เพราะว่าพบปลาตายเป็นเบือค่ะ ในแม่น้ำวังที่เขตเมืองลำปางค่ะ
อ่า
ล่าสุดค่ะพบว่าออกซิเจนในน้ำเนี่ยต่ำ
อ๋อ
เชื้อโรคเนี่ยในน้ำมีค่าสูงมากคุณภาพของแม่น้ำวังอยู่ในระดับเสื่อมโทรมค่ะ
โอ้ย ครับ
ทำให้ปลาตายเป็นเบืออย่างที่เห็น จึงขอแจ้งเตือนประชาชนควรหลีกเลี่ยงการนำ อ่า นำไปปรุงอาหารเพื่อความปลอดภัย
อืม เพราะมันตายเยอะไง
ใช่เพราะว่าตายเยอะ เพราะว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน
ครับ
โดยทางเทศบาลค่ะจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกเก็บให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุด พร้อมประสานงานกับชลประทานปล่อยน้ำเพื่อไล่น้ำเสียแล้วตอนนี้
อ่า อันนี้ก็เป็น
เออ น่ากลัวนะคะ
เรื่องใหญ่นะฮะเพราะว่าเรื่องของปลานะ
ใช่ใช่
สมมุติว่ามีคนเก็บแล้วไปขายอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม ลองกินเข้าไป
โดยรู้เท่าไม่ถึงการใช้คำนี้ได้นะฮะ
ไม่รู้ว่า
เพราะว่าบางทีเขาไม่รู้จริงๆ
เออเออเออใช่ใช่
อ่า แล้วพอขายเสร็จปั๊บ คนก็ไปกินปั๊บ โดยที่ยังไม่รู้ว่าตกลงปลาตายอะไร
สาเหตุมันเป็นยังไงใช่ไหม เอออันตรายค่ะ
นะเรียบร้อยเลย
เออ
นะ เดี๋ยวก็เป็นปัญหาเป็นข่าวกันอีก
อันนี้ก็แจ้งเตือนกันไว้เนาะใช่
พวกเราก็เหนื่อยกันอีก นะ
ค่ะ
ครับ
เออ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำเหมือนกันนะครับ
อืม จ้ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่ลงไปหาของในน้ำนะฮะ
อ
แล้วไปืเจอวัตถุต้องสงสัยอย่างเช่นระเบิดครับ
ม ฮะ ในน้ำเนี่ยนะ
ทำเขาอึ้งเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีนี้ครับเกิดที่นี่เลยครับ
ยังไง ค่ะ
น่านครับ หนุ่มน่านวัย ยี่สิบแปด ปีครับ ดำน้ำลงไปเก็บอุปกรณ์ที่ใช้ดักปลานะฮะริมแม่น้ำน่าน
อืม ค่ะ
อำเภอภูเพียงครับ
ค่ะ
กลับพบวัตถุคล้ายระเบิดอยู่ใต้น้ำฮะ ก็เลยไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับพบว่าเป็นระเบิดจริงๆแต่เป็นระเบิดตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วนะฮะ
เออเออ อาๆ โอ้โฮ
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าชนิดไหนนะฮะ
โอ้โฮนานมาก เออ ๆ
โดยคาดว่าเนี่ยหมดสภาพการใช้งานแล้ว
อืม
และชาวบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ไง ก็เห็นเอ๊ะ
อืมๆอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยนะฮะ
มี question mark
ก็เอา ไปผูกครับ ไปผูกเป็นสมอเรือ
ฮะ
เอ
<chuckles> อ้าว
อ
เหรอ
อันนี้เขาคาดการณ์นะว่าคงเอาไปผูกเป็นสมอเรือแล้วเสร็จแล้วนะฮะ
เออ ๆ เออๆ
มันหลุด
อ๋อ
ตกลงในน้ำไง
อ๋อ
เอ
เขาก็เลย
อ
เลยเห็นว่าพบอยู่ใต้นำ
ก็เลยเห็นว่ามีอะไรอ้ยู่ก็ไม่รู้
อ๋อ ก็คือระเบิดในช่วงสงครามโลก
จริงๆก็คือชาวบ้านเขาเอามาทำเป็นสมอเรือนะฮะ
โอเค
แต่ว่าอันนี้
แล้วตกใจกันไป
อันนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันว่า
เออตกใจๆ
ว่าเขาเอาระเบิดมาทำเป็นสมอเรือแล้ว
มันอาจจะหนักถ่วงได้ อะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
อ่ะก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเผื่อสมมติว่ามัน
เออ
มันยังใช้งานได้ขึ้นมา
เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันตรายเหมือนกันนะเออนะคะ <chuckles> ค่ะ
เอออันตรายนะครับ
ปิดท้ายกันที่ อ่า วงการบันเทิงบ้านเราค่ะกับข่าวลือที่ต้องเผือกจริง
ครับ
ๆ เลยนะคะสำหรับข่าวนี้
ต้องเผือกนะฮะ
อา เมื่อมีรายงานว่าอดีตนักร้องสาวอย่างคุณนุ๊ก สุทธิดา เกษมสันต์
โอ้ยคนนี้นี่สมัยก่อนดังมากเลย
ณ อยุธยาค่ะ ใช่ไหม เราชอบมากเลยค่ะ มีข่าวลือว่า
ทำไมฮะ
ได้เข้าพิธีหมั้นเงียบกับหนุ่มนักกีฬาชาวมาเลเซียค่ะ
อืม
ที่บ้านของฝ่ายหญิง โดยมีเฉพาะคนสนิทเท่านั้นที่ไปร่วมงานค่ะ ซึ่งแหล่งข่าวระบุว่า นักกีฬารายนี้เนี่ยแท้จริงแล้วเป็นถึงเศรษฐีรวย หนึ่งร้อย ล้าน
โอ้
อ๋อโดยทั้งคู่ค่ะวางแผนจะเข้าประตูวิวาห์ในอีก สอง เดือนข้างหน้า มีสินสอดร่วม สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะ
โอ้โห
โอ้ my god
นะฮะ อันนี้ก็เป็นข่าวลือนะฮะแล้วก็มีภาพมีภาพขึ้นมา
ไม่รู้ว่าจะจริงเท็จยังไงเดี๋ยวรอเจ้าตัวก่อน
เออ เดี๋ยวต้องรอ
เออมาแถลงอีกทีหนึ่ง
อาจจะมีการแถลงข่าว
นะคะ
นะครับ
ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็คือข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ